ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นรินทร์ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดสองกับสาม เจาะสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด และ สาม แปด ชุดสามตัว สี่ ห้า สาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นนรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ